เห็ดอันนี้ก็ศึกษามาหลายปีแล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ตะกร้าหน่อย โอ้อยู่นี่ค่ะเห็นบ่เนี่ย มันสิอมสีชมพูอยู่นี่แต่มุก แกงน้อยน้อยนึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะบัดทีนี้นะ สดน้ำร้อนๆ ก่อนอื่นก็สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพี่น้องปองปายเฮาสุขุสุคนค่ะมื้อนี้อันนั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง Facebook อันเบิ่งในอัน Facebook มันไผก็ว่าเฮ็ดออกเฮ็ดออกนะคะ ไว้นอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ยพอแต่ว่ามื้อนี้แดดออก อ่าแต่งผ้าขาวผ้านำอ่าตอนเช้าแล้วๆก็ฟ้าวอัน ห่อข้าวห่อน้ำมากินพร้อมได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะนี่แหละค่ะป้าหาเฮ็ดข่อย นี่ล่ะค่ะ เติดๆอยู่นี่ล่ะค่ะป้าหาเฮ็ดก็สิ ย่างเลาะไปหาป้ายเนาะพี่น้องเนาะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวของซั่นละมาเด้อค่ะเด้อบัดทีนี้ข่อยสิพาซุมเจ้าย่างเลาะหาเห็ดไปนำกันมาลุ้นนำข่อยแหน่พี่น้องเอ้ยว่าข่อยสิได้ เห็ดกลับบ้านไปแกงแลงแกงง่ายได้พอถ้วยบ่ นี่ล่ะค่ะป้าหาเห็ดเปิ้นแปลนเอเติร์ดดีบ่ ปีกายนี้มาเอาอยู่นี่ล่ะค่ะเห็ดไข่มุกเนาะค่ะเนาะหลายครั้งมาเอาอยู่นี่ล่ะค่ะหลายครั้งจนโอ้เป็นสองเดือนสามเดือนก็มันสิไหวค่ะ อ่าแดดออกเมื่อใดก็ปั่นจักรยานมาจอบเบิ่งเนาะค่ะเนาะปีนี้ก็คิดว่ามันคือคงจะออกแล้วล่ะค่ะ มันเคยออกหมองเก่าปีใดมันก็สิออกหมองนั่นไหมค่ะเห็ดไข่มุกนี่แต่ก่อนบ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ อ่าย่านตายเพราะว่าอ่า ลักษณะหน้าตาเห็ดไข่มุกมันก็ เป็นตาย้านแน่ค่ะแต่ว่าเห็ดอันนี้ก็อันตรายเด้อค่ะเด้อสำหรับมือใหม่เพราะว่าอย่างตีเพราะว่ามันมีคู่แฝดค่ะ ให้ศึกษาดีๆก่อนชีวิตเฮาเกิดมาชาติเดียวเนาะค่ะเนาะให้ศึกษาก่อนได้อจ้ะเด้อผู้ใดมาอยู่ยุโรปใหม่ เพราะว่าเห็ดคู่แฝดคู่แฝดเห็ดไข่มุกนี่ก็โอ้ยหน้าตาคล้ายๆคลึงกันค่ะแต่มีข้อสังเกตอยู่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิเอาอ่า คู่แฝดพิษอ่าขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะในจอภาพให้เบิ่งว่ามันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างใด ป่านี่กับอ่าเป็นป่าเห็ดเผิ่งค่ะแต่ว่าเห็ดเผิ่งมันยังมันได้ออกค่ะพี่น้องค่ะก็สิมีเห็ดไข่มุกล่ะค่ะออกก่อนช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะมาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมาหา เลาะไปนำกันค่ะพี่น้องว่าอันข่อยเซียน ได้พอแกงแลงแกงง่ายบ่ซั่นดอกคือว่าล่ะค่ะ เอ้าพี่น้อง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  ตั้งเจนทนอยู่นะคะตั้งเจนทนอยู่นั่นตั้งเจนทนอยู่นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จะตั้งเจนทนอยู่นั่นน่ะ ให้ศึกษาก่อนเด้อค่ะเด้อมือใหม่มือใหม่ให้ศึกษาก่อนอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอัน มาอยู่ยุโรปไหมให้ศึกษาก่อนคือข่อยว่าเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ เห็ดไข่มุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่นะเห็ดไข่มุกเพิ่นฮ้องเห็ดไข่มุกแซ่บค่ะพี่น้องแต่ก่อนข่อยกะเพิ่นกับเพิ่นใดก็ว่าแซ่บแซ่บแซ่บเนาะ บ่ยังบ่เคยกินพอกินแล้วแล้วศึกษาได้สามปีพี่น้องมาพอมากินแล้วโอ้ยแซ่บแซ่บสมคำเพิ่นว่าอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องบัดนี้ ฝนตกซุมื้อซุมื้อหลายมันก็อยากเปื่อยค่ะพี่น้องเห็ดก็ได้ นี่หน้าตามันก็สิเป็นจังซี่แหละค่ะพี่น้อง จะมีสีเอ่อชมพูปนแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อถ้ามันเป็นขาเป็นสีขาวล้วนเนี่ยบ่มีสีชมพูนี่ก็แสดงว่าเห็ดคู่แฝดคู่เหมือนค่ะเห็ดพิษ เนี่ยพี่น้องเน่าแล้วก็ยังว่า ก็สิตัดขามันออกค่ะ เนี่ยได้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิใส่ตาหน่อยข่อยนี่ล่ะ อันนี้มันเน่าแล้วเนาะค่ะเนาะขามันเน่าแล้วเราก็ตัดออกซะเราเอาไปเราก็ กินบ่แซ่บดอกเราก็ตัดออกยาวๆนี่นะคะ แกงก็แซ่บค่ะ ป่นก็แซ่บปิ้งตำป่นเนาะค่ะเนาะ คล้ายๆอ่ารสชาติคล้ายๆเห็ดละโงกบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า เคียมานี่ประเทนอันไข่มันไข่นึงพี่น้องเอ้ยเนี่ย กำลังงามกำลังอ้อ เออนี่เขาก็บ่ทันบ่ได้แกงเขาก็สิไปปิ้งตำป่นพี่น้องเอ้ย ปิ้งตำป่น พี่น้องกำลังงามกำลังอ้อๆดอกนี่กำลังเป็นตาแซ่บ คิดว่ามันสิอยู่ในใต้ใบตองใบไม้หลายดอกค่ะเพราะว่าฝนเพิ่งอ่าตกหยุดโตะเศร้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ด นี่นะคะพี่น้อง ได้แล้ว จากดอกเฮา แหกมานแล้วค่ะแหกมานแล้วสองดอกค่ะสองดอกแล้วแหกมานแล้ว อืมสะออนดอกนี้เนาะ กำลังงามกำลังงามดอกนี้ได้คือจังดอกนี้จะยี่สิบดอกเนาะ กำลังเป็นตาแซ่บจะไปบัดนี้เฮาหา ต่อไปอีกค่ะพี่น้องจ้ามาพออีกหมองหมองนี่หมองนึงอีกพี่น้องเอ้ย ดอกนี้พี่น้อง ค่าขนาดดอกนี่นี่นี่ดอกนี่ กำลังเป็นไข่อยู่นี่ โอ้ยอยากให้พ่อยังสีจะสิบดอกเนาะ คือสิแกงแซ่บ โอ้ย เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่คะเนี่ย โอ้ยกำลังขึ้น ฝนตกมาแต่เช้าฝนตกเพิ่งสิเช้ามื้อวานเมื่อวานนี่ค่ะ เฮ็ดกำลังสิออกเนี่ย ไข่อันเฮ็ดไข่มุกค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บเด้นี่น่ะดอกนึง เนี่ยไข่มัน โอ้ยกำลังสิขึ้นมันกำลังสิขึ้น คอยหาใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย คอยหาไปใจเย็นๆ อืม อ่าก่อนสิกินเฮ็ดอันนี้ก็ศึกษามาหลายปีแล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า อยู่ซื่อๆเพิ่งอ่ากินเด้อค่ะเด้อ ต้องทำความเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะผู้บางคนว่าคือกล้ากินบ่รักษา บ่อัน หยังก็บ่อ่า ฮักชีวิตเจ้าของติก็คือฮักอยู่ค่ะฮักคือกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ก็ศึกษามาหลายปีแล้วคือบอกให้พี่น้องอันคือบอกให้พี่น้องเฮาฟังแล้วหั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ผู้บางคนถึงจะสิคิดว่าอันกินไปทั่วทีบแท้เฮ็ดบ่จักอึดจักอยาก อ่าคือบ่อ่ากินเฮ็ดนะอันเฮาฮู้จักนะอันนี้ก็ฮู้จักเด้อค่ะเด้อศึกษามาแล้วค่ะศึกษามาแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บเด้อค่ะ แซ่บค่ะกินแล้วก็ติดใจ มันเคยออกออกมองมัน มันเคยออกมองใดก็มองนั่นค่ะออกสุปีออกมองเก้านี่แหละค่ะ ก็สิออกเรื่อยๆ ก็สิออกเรื่อยๆเนาะก็เนาะ เฮาเอาไปเก็บกินแล้วเฮาเก็บไปกินแล้วมาจอบไปอีกจักสามสี่มื้อมาจอบเบิ่งกะ ซุ้มดอกที่มันเกิดขึ้นมาที่หลังมันกะ ขึ้นมาอีกคือเก่าค่ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ มาจอบเบิ่งโลดค่ะมองเก่าออกคือเก่า ปีใดปีนั่นค่ะโอ้ยพี่น้อง งามคักงามแน่ อันนี้มันอยู่ในใต้ดิน ตัวทากยังไม่ได้อันนั้นตัวทากยังไม่ได้เห็นถ้าตัวมัน เกิดพ้นดินขึ้นมาแล้วตัวทากเห็นนี่ก็โอ๊ย ได้ญาติทากกินพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกหัวแต่เศร้าเมื่อวานนี่เฮ็ดก็เลยเน่าเนี่ย งามบ่ค่ะพี่น้องโอ้ย ผู้ใดได้กินแล้วก็ติดใจเนาะค่ะเนาะเฮ็ดอันนี้นะเฮ็ดไข่มุกนี่ เนี่ยค่ะพี่น้อง ได้แล้วหาต่อไปน้ำกันอีกเข้าบัดพี่น้องจ้าคิดว่าหมู่มันอยู่แถวๆใกล้ๆนี่คือ เคลียร์ไต่ใบไม้ก็เคลียร์ไปเคลียร์มาก็คือสิเห็นอยู่ดอก ข่อยว่า หาไปแล้วอีกจักสองสามมื้อก็สิมาจอบเบิ่งอีกอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อมัน ขึ้นมาเนาะ โอ้ยนี่เด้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 พี่น้องแม่นอีหลีตัวละนี่ ได้อีกแล้วไข่เนื้อพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วค่ะได้อีกแล้ว เราสิปาดเอาก้อนมาทีนี้ ปาดขามันก่อนจ้ะ นี่ละค่ะมันมันอยู่ใต้ดินจังซี่มันก็อันนั้นเนาะ ถ้ายังบ่เห็นมันก็ดอกงามอยู่ค่ะกับมันยังบ่ได้เน่า กับมันพันได้เน่าได้เปื่อยปานใด บางดอกก็เน่าเฮาก็ทิ่มไปเนาะค่ะเนาะดอกนี่ก็งามงามเนาะ โอ้ยเนี่ย พี่น้อง โปดโป้หมกโม่หมกแตงใช่ไหม อุ่มกลุ่มอยู่ พี่น้องเอ้ยมาแล้วขอยมือนี้มาแล้วได้จังสี่จักสิบดอกอะ สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ ก็มั่นใจอยู่เด้อค่ะเด้อคันบ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็บ่กล้าบ่กล้าเอาดอกค่ะ ก็ศึกษาให้ก็คือก็บอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะ บ่ดราม่ากันเฮาศึกษามาแล้วสามปีค่ะ มาเก็บกินอยู่หมองเก่านี่สามปีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดไข่มุกนี่แหละค่ะ แนวแซ่บของแซ่บ ข่อยนี่แซ่บก็เห็ดเผิงจ้ะพี่น้องมาบัดทีนี้ไปหาน้ำกันต่อเฮาจ้ะ เนี่ย หาวนไปวนมาอยู่แถวๆ มองนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็สิอยู่ ใต้ทั้งใต้นี่แหละตี้มันยังมันยังไม่ได้เกิดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนี่เด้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 พี่น้อง พี่น้องพี่น้องจ้านี่เด้อีกไข่นึงค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยตั้งกล้องก็ได้ปะทีเนี่ยตั้งกล้องอัน ตั้งกล้องไม่ก่อนตั้งกล้องก่อน หามีดก่อนมีดข่อยอยู่ใส่ละปะทีเนี่ย มีดข่อยอยู่ใส่ละปะทีเนี่ยหามีดก่อนพี่น้องเอ้ย นั่น หาค่อยหาไปก็ได้ตื้มกันไปตื้มกันมาตัวเฮา โอ้ยดอกจนหักพี่น้องเอ้ย หักแล้วดอก ข่อยก็ปวดหลังให้ดอกบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าด งามโพดงามโพงามคักงามเนี่ยแต่ว่าหันดอกหันรุดออกจากกันพี่น้องเอ้ยเนี่ย งามโพดงามโพ งามคัก ดู ตัดขามก่อนพี่น้องเอ้ย อืม เป็น เสือเฮ็ดเกิดต่อไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ใบไม้มันหนาพี่น้องเอ้ยจังไดมันสิพ่นขึ้นมาได้ใบไม้หนาเหลือเกิน เคี่ยหาไปจังซี่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เคี่ยหาไปจังซี่แหละจ้ะเดี๋ยวเย็นๆเนาะค่ะเนาะลูกเต่าบ่มีลูก เต่าบ่มี ผัวเพิ่นหิวสามีเพิ่นหิวอยู่บ้านก็ให้เพิ่นหากินอ้าวเนาะค่ะเนาะหาแบบใจเย็นๆก็หาใจร้อนบ่ได้ค่ะแนวแนวจังซี่ นั่นก็ได้ตื้มกันไปจังซี่แล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ได้ตื้มกันไปหาไปตื้มกันไปเนาะค่ะเนาะ มองนี่ก็เห็นดอกเดียวดอกนี่ละเอ้าที่มาก้อนไปตัดขาบัดทีนี้ โอ้ยกำลังอ่อนๆ กำลังพอดีเสียบถ้ากกำลังไต่มาพี่น้องเอ้ย ตัดขาก่อนบัดทีนี้ก็ก็ได้ ตัดขาเห็ดก่อน เห็ดก็บ่ค่อยงามดอกค่ะพี่น้องเห็ดมันพึ่ง เห็ดมันอ่าพึ่งสิออกคือว่าให้ฟังล่ะค่ะมันกำลังพึ่งสิออก ก็อยากกินเนาะค่ะเนาะ ก็อยากกินเห็ดใหม่ๆเห็ดอ่าหาตะปีกายนี่ก็หลายค่ะพี่น้องค่ะ ก็หลายอยู่ค่ะ ก็อยากกินเห็ดสดๆใหม่ๆ ก่อนเนาะค่ะเนาะ คันมาเห็ดออกค่ะอยากกินเห็ดสดๆใหม่ๆก่อน ตัดขาก่อนบัดทีนี้ แต่ขนาดเพิ่งเกิดมาจั่งซี้ก็ยังอัน ขาก็ยังมีแต่หนอนเลยพี่น้องเอ้ย ขอบว่าอันฝนมันตกบ่หยุดบ่เซาหลาย เนี่ยพี่น้องตื้มกันไปเนาะค่ะเนาะ ได้นิดได้หน่อยก็ตื้มกันไปค่ะมันยังออกบ่หลายออกออกอึดๆอยากๆให้มันออกหลายกว่านี้ก่อน พี่น้องเอ้ย เห็นนำกันบ่เนาะพี่น้อง หาไปหามาพอพออีกแล้วไข่นึงจ้ะพี่น้องค่ะ เนี่ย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 ขาวๆเนี่ยพออีกแล้วค่ะ พออีกแล้ว ต้องหาใจเย็นๆคือว่าให้ฟังนะคะพี่น้องหาใจฮ้อนมันพอเห็นค่ะโอ้ยกล้องกระดาษกันยังมันอยากลมอย่าฟ้าวลม <laughs> อย่าฟ้าวลมอย่าฟ้าวลมไหมล่ะ ต้องหาใจเย็นๆค่ะได้ตื้มกันอีกแล้วค่ะดอกนึงคือว่าให้ฟังอะค่ะ เนี่ย นั่นตัดขาจังสิล่ะค่ะตัดขาสุดอก เฮ็ดอันนี้อันมักเป็นหนอน เนี่ยตัดออกค่ะเนาะค่ะเนาะมันเป็นหนอนเขาก็ตัดขามันออก เนี่ย เมื่อเขาก็ไปล้างอันนี้ค่ะไปล้างน้ำเอาเกล็ดเกลือมันนี่ออก ตอนล้างน้ำก็สิถ่ายให้พี่น้องปองไปเขาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อไปล้างเอาเอาเกล็ดทางหนามันนี่ออก นั่น ตื่มกันไปค่ะพี่น้องจ๋าบัดนี้โอ้ยนั่นนั่นนั่นพี่น้องพ่อของอีแล้วข่อยนั่นเห็นบ่ ได้อีกแล้วดอกนึงตื่มกันพี่น้องเอ้ย มองใดใบไม้สีตูนขึ้นแน่กะเคลียร์เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ แนวเสียบก็อยู่อยู่นี่แหละดอกตูนมันสิละแนวมันเสียบเนาะ โอ้ย หักซ้ำ โอ้หนอนมักอีดีได้เฮ็ดอันนี้เนาะ แย่งกินทั้งทากทั้งคนทั้ง หนอนเฮ้านี่แหละค่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยได้ตื้มกันอีกแล้ว ใส่ใส่ตะกร้าหน่อย ไปหากันโตปฏินี้จ้ะ หางเน่าแล้ว พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ดอกนี้มันเน่า นอนก็มากมาก นอนกับคนกับญาติกันกินพี่น้องเอ้ย ตัดก่อนเด้อปฏินี้ตัด ขามันก่อนจ้ะ เอามีดมาจิ้มก่อน พี่น้องเอ้ยนี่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 เบิ่งเอาเด้อสังเกตค่ะมันสิเป็นสีชมพูอมอมอมสีชมพูอยู่เนี่ย ถ้าเป็นเห็ดพิษมันสีอันขามันนี่สีขาวค่ะ แต่ว่าเห็ดไข่มุกมันสิมีสีชมพูอยู่นี่ค่ะเห็นบ่เนี่ย มันสิอมสีชมพูอยู่นี่แต่ว่าเห็ดพิษมันสีขาขาวล้วนเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็ดไข่มุกของแท้มันสิมีเส้นเป็น สีชมพูปนมาจากหน่อยจังซี่ครับพี่น้องมันสิบ่เป็นคำไปเบิดเลย ขาก็สิมีสีชมพู สีชมพูปนถ้าบ่มีขาสีชมพูปน ทั้งดอกบ่มีสีชมพูปนบ่เลยก็แสดงว่าเป็นเห็ดพิษค่ะเนี่ย สังเกตง่ายๆนี่แหละค่ะฮ้องเห็ดไข่มุกค่ะพี่น้องค่ะ วิธีสังเกตเนาะค่ะเนาะเติมกันไปแล้วพี่น้องค่ะ นั่นก็สิบ่ได้ถ้วยน้อยนึงละบ่ แม่นบ่พี่น้องจ้ะพี่น้องเอ้ยพ้ออีกแล้วค่ะดอกนึง เห็ดไข่มุก อืมถ้าก็อยากกินน้ำยังบ่ เนี่ยค่ะมันสิมีสีชมพูเอ่อปนจักหน่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะเนี่ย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 มันสิบ่เป็นสีคล้ำเลย ค่ะถ้าเป็น ถ้ามีมีเป็นสีคล้ำเลยบ่มีสีเอ่อชมพูเจือปนจะเป็นคู่แฝดค่ะ ถ้าเป็นมีสีชมพูเจือปนจังพี่เอ่อมีสีชมพูเจือปนจะเป็นเห็ดไข่มุกเด้อค่ะเด้อพี่น้องวิธีสังเกตง่ายๆจ้ะ นี่ค่ะ ได้มาเติมกันแล้วเฮาก็ได้อยู่นำกัน นั่นหาไปหามาก็สิได้แกงน้อยน้อยนึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องเห็ดไปเก็บมามื้อนี้ ก็ฮอดบ้านแล้วมุ่นอุ้ยปุ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยหยังติ รถล้มพี่น้องเลย ก็เลยมุ่นอุ้ยปุ้ยอย่างนี้ละเห็ดอัน ไข่มุก บ่ได้หลายปานใด นี่ก็คือล้างเสร็จแล้วค่ะ ก็สิตัดเป็นชิ้นน้อยๆฝานเป็นชิ้นน้อยๆแกงตัวค่ะบัดทีนี้นะ ซดน้ำร้อนๆโกโก้ก่อน ให้มันสมอยากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้องมา ได้ถ้วยน้อยนึงอีหลีค่ะได้ถ้วยนึงอีหลีได้ซดน้ำร้อนๆโกโก้เนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อมากินแกงเห็ดเอ่อไข่มุกนำกันจ้ะ